5 4 3 2อ่ะขวัญฤทัยพร้อมแค่ไหนคะสีเขียว
สุดๆค่ะ
100%เท่าไหร่คะ
พร้อมที่สุด
เมื่อกี้เสียงพร้อมหรือเสียงหาว
ถามงี้ดีกว่าใครพร้อมที่สุดยกมือขึ้น นี่คิดว่าทีมเรามีทีเด็ดตรงไหนคะสีเขียว
ที่เด็ดวันนี้ก็คือการ
เตรียมมาเยอะ
แข่งอ่ะ
เตรียมมาเยอะเลยเตรียมมาเยอะ
เตรียมอะไร
เราเตรียมอะไรมาเยอะแต่คือว่าจะรอเซอร์ไพรส์ตอนแข่งแต่เรายังไม่บอก
โชว์หมายถึงโชว์
หลายโชว์เลย หลายโชว์เลย
แล้วกีฬาอะไรกีฬา
คือเราเน้นเข้าร่วมแต่ว่าไม่เน้นเข้ารอบ
อันี้ออกตัวก่อนเหรอ
น
ออกตัว
เฮ้ยแต่ผมออกตัวไปเยอะว่าผมเอาชนะแน่นอน
อ่ะทำไมไม่บอกเลยก่อน
สามัคคีตั้งแต่เริ่มเลย
เกียงล่ะคะเกียงสู้ตาย
พร้อมมากครับ
เกียร์พูดอะไรนะ
พร้อมมากพร้อมมากพร้อมมาก
เฮ้ยวันนี้อะไรนะ
เรา
พี่ก็พูด
มีสโลแกนไหมทีมเรา
มีไหม
เขาบอกว่าวันนี้วันอาทิตย์สีเขียวเป็นมงคล
เราคือเราพึ่งฝีมือแล้วเราพึ่งโชคเราพึ่งดวง
ดวงอย่างเดียว
เราจะเล่นตามเกมหรือเราจะโกง
โกงฮะผมบอกตรง
ต้องไม่เหลือเหรอ
เดี๋ยวอย่าไปบอกเขาพี่
โกงตั้งแต่เมื่อวานที่มาซ้อมกันแล้วเนี่ย
เขายังไม่รู้ว่าเราโกง
แต่รู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่าได้มาเจอกับเพื่อนๆอีก5เรื่องที่มันหาโอกาสยากมากแล้วมีแฟนคลับมาเพียบเลย
ค่ะก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่แบบว่าทุกคนได้มาเจอกันครบขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบเห็นแฟนๆของแบบว่าทีมอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เอาใจช่วย
ได้เมาท์มอยแล้วได้เจอเพื่อนต่างเรื่องอะไรเงี้ย
มีบ้างค่ะมีบ้างก็ต่างคนต่างให้กำลังใจกันและกันว่าเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ
ให้กำลังใจหรือขิงกัน
ฮะ
ขิงกันไหมขิงกันไหม
มีใครขิงใครไหมคะ
ผมขิงทุกอัน
ขิงไม่ว่าอะไรขิงไม่ว่าอะไร
ผมว่าชนะแน่ๆที่มาวันนี้คือแบบมารอรับแชมป์แล้ว
อันนี้พูดไม่กลัวหน้าแตกเลย
ฮะแต่นี่เขาบอกเขามารอรับถ้วยแต่วันซ้อมเขาไม่ได้มานะ
เฮ้ยมายา
มีอะไรนะครับ
อยากปะทะที่ไหนอ่ะ
อยากปะทะที่ไหน
ที่เราอยากเจอเป็นพิเศษไหม
ผมอยากปะทะกับทุกสีเลยอ่ะ
เฮ้ยร่างกายพร้อมปะทะ
พี่ผมไปขิงทุกห้องแต่งตัวมาแล้วอ่ะ
หรอแล้วได้รับคำตอบมาว่าไง
เขาก็ไม่ค่อยสนใจ
ผมไม่มีครับพวกเขาไม่อยู่ในสายตาผม
โอ้ยพี่
มากระวังนะ
เดี๋ยวมัน
สุดท้ายมานี่เขา
ชอบผมชอบอะไรอย่างงี้
เราเกิดไปมากตกไปจะได้เจ็บ
อ๋อ
อ่ะพี่ปอพูดบ้าง
ครับมั่ง
อ๋อนี่ไงเอว
ไม่คือไม่เน้นพูดไงเน้นแบบความสนุกสนานเน้นแบบผลงานมันจะประจักษ์ทีหลังกันเองครับ
ด่าผมนะ
ไม่แต่พี่ชอบนะคนแบบนี้สนุกเลย
มันมีเรื่องเต้นด้วยนะนี่คือคนเก็บลายให้
อ๋อใช่คือ
1 2 3ไป
นอกจากกีฬาแล้ว
ท่าอะไรวะท่าอะไร
ผมพกไมค์ส่วนตัวมาด้วยนะครับ
บอเต้นดูคู่ตัวเองนะ
ไม่ทันไม่ทันขออีกหนึ่งรอบ
มันจะดีเหรอครับผม ขอโทษไม่ทั้งหลายเลย
เก็บแรงไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวจะไม่มีแรงแข่งเก็บแรงไว้ก่อนพี่ปอ
โอ้อายจังเลย
ฝากถึงแฟนๆหน่อยบางคนดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ไงบอกว่าเชียร์กันหน่อยให้ฮึกเหิมหน่อยเอออ่ะ
มาฝากเชียร์พวกเราทีมสีเขียวด้วยนะครับผมถึงสีเขียวจะเป็นสีที่ขม แต่ว่าดวงใจเรามีให้ทุกคนนะครับ
อะไร
มันดูไม่เข้าเลย
มาอีกแล้ว
ไปแล้ว
สีเขียวไม่ขม
มันยากเดียวอะไรเงี้ย
ต้องปาปากแรง
แปลหน่อยสีที่ขมคือขมยังไง
หาคำแปลที่ดีอ่ะมีโอกาสแก้ละ
แต่ว่าเพราะว่าถึงจะขมแค่สีแต่จริง ๆ แล้วนั้น
ไม่เฉียวใจเธอ
เรามา
ฮะอย่าโยนอย่าโยนอย่าโยน
จริงๆเรื่องแบบนี้ปาล์มน่าจะถนัด
โอ้ยกูไม่รู้เรื่องละกัน
ทำไมอ่ะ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 
เช้าเช้าอยู่วัน
เช้าอยู่เช้าอยู่
ปลุกใจหน่อยขอ1 2 3เท่ชื่อละครเราอะไรเงี้ย
1 2 3
1 2 3ขอไทยเท่
โอเค
มานะมานะ
ต้อง1 2 3คนให้
1 2 3ขอไทยเท่
โอเค
โอเคนะ1 2 3ขวัญไทยเท่
รู้อายุเลยอ่ะ insert insert
มันจบได้ใช่ไหมครับเมื่อกี้
สีอื่นเขามีบูมมีอะไรเงี้ยเราไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มี
สีอื่นเขามีแบบว่า